1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเอกรถบ้านนะคะ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนออีกแล้วสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic FB สภาพนางฟ้าที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงอีกแล้ว เป็นรถตีโชว์รูมป้ายแดงนะคะ ลูกค้าก็จะเอามาตีเทิร์นโชว์รูมป้ายแดงแบบนี้นะคะ เราก็จะไปรับจากโชว์รูมเป็นรถบ้านแท้ทุกคันนะลูกค้าค่ะคันนี้นะคะรายละเอียดเป็นรถปี 2011จด ผิดแล้วค่ะผิด เป็นรถปี 2012จด2013 ค่ะ ตัวนี้เครื่อง 1.8 นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.8 รถสวยมากเลยนะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพามาดูภายในกันนะคะ ภายในใหม่ ๆ เลย ใหม่ๆสวยๆ ภายในใหม่ๆ สวยๆ เลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยให้ลูกค้าด้วยนะ ตัวนี้มีฟังก์ชันพวงมาลัยด้วยนะ รถก็จะวิ่งประมาณแสนต้นๆนะคะ ลูกค้า ตัวนี้วิ่งแสนต้นๆ เบาะก็จะปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ เรากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขยับเบาะให้เราได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีไข่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะวิ่งประมาณแสนต้นๆนะ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องกัน ตัวนี้นะคะเครื่อง 1.8 นะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าใหม่สะอาดกิ๊กๆเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รถบ้านเรา รถบ้านแท้ทุกคันนะคะ รถไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอนค่ะ รับประกันเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกรายละเอียดลูกค้านะคะ ราคารถ 419,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายออกรถ 5,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้ก็จะส่งประมาณ 8,500 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ